มาตุนมา เร็ว มาเร็ววันนี้จับ โชคให้กับพ่อแม่ FC หน่อยลูก เดี๋ยวให้ตุนจับนะคะลูก เดี๋ยวแม่ เคลียร์ค้าก่อน ค้าก่อนตุนเอาอันไหนตุนเอาอันไหนลูก ไหนหอบอันไหนไว้อันนี้อ่ะลูกโอ้ยอันนี้แม่อันนี้แม่ อันนี้เลขอะไรนะอันนี้เลข2นะคะ อันนี้เลข2เอาใหม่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  เอาใหม่ลูกเอาใหม่มาเร็ว อ่ะอันอยู่ในปากอีกอันนึงอันอยู่ในปากอีกอันนึงเอามา ดูซิที่อยู่ในปากนี่คืออะไร ที่อยู่ในปากนี่คือ7นะคะ27นะคะ แล้วอีกเอามา จะคาบไปไหนลูกโอ้ยตุนนี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอา2ตัวหรือ3ตัวลูกเอา2หรือ3ไหนไหนไม่ดูก่อนไม่ดูก่อน โอ้ยขยันจริงๆวันนี้ลูกสาวขยันจริงเลย หันหน้าไปทางโน้นสิลูกหันหน้าไปทางโน้น ลูกสาวขยันจริงเลย ตัวไหนตัวไหนจะกินอีกตัวไหน ตัวไหนอีกตัวไหนอีกเดี๋ยวแม่คนก่อนแม่คนก่อนอ่ะ เอาตัวไหนเอาตัวไหนเอาตัวนี้เหรอลูกอู้เอาตัวนี้ตัวนี้แม่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ยนี่อะไรอีกน่ะ เดี๋ยวแม่ดูก่อน8นะคะเป็น8 278นะคะข้าไปไหนอีกข้าไปไหนอีก มาเร็วมาเอา2ตัวมา คาบหนีไปตัวหนึ่ง คาบหนีไปตัวหนึ่งมา อันนี้ตัวที่เขาคาบหนีมานะคะอันนี้เอาเป็น2ตัวเนาะ อ๋อ7อีกแล้วค่ะ7อีกแล้วอุ้ย อุ้ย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  อ่ะครบแล้วเอาอีกตัวอีกตัวอ่ะเอาตัวไหนตัวไหนหนูชอบตัวไหนลูก การ์ตูนชอบตัวไหนว่ามา อ่ะเขี่ยตัวไหนอ่ะตัวไหน ไหนไหนตัวนี้เหรอลูกแงบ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 ตัวนี้นะคะ อ่ะแม่แกะก่อนแม่แกะก่อนอ่ะ4 4นะคะ ตอนแรกเราได้เป็น7แล้วเนาะแล้วก็ได้เป็น4เป็น4นะคะเป็น4จะแม่นไหมเนี่ยฮะ ฮะ ฮะจะแม่นไหม เข้าไหมเนี่ย 278นะคะ แล้วก็74นะคะ ดูสิยืนหางเต็มกล้องเลย ยืนหางพวงเต็มกล้องเลยหันหน้ามาโชว์หน่อยลูกหันหน้ามาโชว์หน่อย หันหน้ามาโชว์หน่อยคุณสวย ไม่ต้องเชื่อสตูนมากนะคะพ่อพ่อแม่ <laughs> พ่อพ่อแม่ไม่ต้องเชื่อตูนตูนมากนะคะ พอหอมปากหอมคอค่ะ74นะคะใช่ไหมลูก74กับ728ใช่ไหมลูก ฮะ อันนี้คือนอนสบายใจแล้วนะคะหลังจากที่จับโชคให้กับพ่อพ่อแม่ FC แล้ว โอ้ย เกาจังเลยลูกฮะเพิ่งหยอดยาเห็บหมัดไปไม่นานนี่เองนะลูกไม่กี่วันเองนะ ขนเยอะนะคะนางก็จะชอบแต่งตัวของนาง คนสวยอ่ะ ส่วนพี่คุณมีของเราก็นั่งกินข้าวนะคะนั่งกินข้าวกินน้ำกินเสร็จก็แต่งตัวเหมือนกันค่ะสำหรับบุญมี อิ่มยังบุญมีอิ่มยังลูก ฮะ ช่วงเช้าๆจะให้กินในห้องนอนนะคะ จะให้เขากินอาหารในห้องนอน กินอาหารเม็ดกับกินน้ำครับ เดี๋ยวรอบ เที่ยงรอบบ่ายแล้วก็มื้อเย็นค่อยไปกินข้างล่างครับ ตื่นมาก็เรียกแม่ใหญ่เลยนะคะวันนี้เรียกแม่เยอะมากคุณมี เรียกอยู่นั่นแหละ หิวเหรอลูกฮะ หิวเมื่อไหร่ก็เรียกแม่ครับใช่ไหม หิวเมื่อไหร่ก็เรียกแม่นะคะสำหรับหนุ่มน้อยของเรา กินซะลูก อาหารเม็ดแม่กิ่งให้เต็มถ้วยเลยนะคะให้เต็มถ้วยเลย ส่วนคนสวยของเราก็หนีขึ้นมาตรงนี้แล้วนะคะ หนีขึ้นมาหัวเตียงแล้ว ยังไม่เลิกแต่งตัวนะคะยังไม่เลิกแต่งตัว ความสุขของเขาคือได้เล่นคนเดียวแล้วก็ได้แต่งตัวนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้แม่กิ่งไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เขาเล่นกับสตังสนุกสนานมากเลยนะคะ ช่วงที่แม่กิ่งไลฟ์ทางต่อๆเนาะ ช่วงที่แม่กิ่งไลฟ์ทางต่อๆเขาจะเล่นอย่างสนุกสนานมาก ตูนตูน สวยแล้วลูก ตูนตูนของแม่สวยแล้วค่ะคนสวย เอาเงยหน้าหน่อยเร็วเงยหน้าหน่อย ไม่สน หนูขอแต่งตัวก่อนแม่ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของสตูลกับบุญมีแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณค่ะ